สวัสดีครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่คอร์สวิทยาศาสตร์ป .6 นะครับคอร์สสรุปเนื้อหาเพื่อเตรียมตัวสอบนะครับป .6 นะครับวันนี้เราขอมาทวนกันอีกนิดนึงนะครับตลอด 3 ปีป .4 ป .5 ปีนี้เราขึ้นป .6 นะครับเรายังจำตารางธาตุและบทเพลงต่างๆที่จะใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เรามาดู <coughs> ตารางธาตุอาจารย์ขอขึ้นตารางธาตุแบบขาวดำนะ ทวนหน่อยครับ พร้อมกันลูก1 2 3 Li Li ลิเธียม Na โซเดียมส่วน K โพแทสเซียม Rb Rb รูบิเรียม Ch ซีเซียม Fr แฟรนเซียมหมู่2 Be Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียมหมู่3พร้อมกันลูก Bb
A B
B โบรอน
B
Al อลูมิเนียม Ca แคลเลียม In In อินเดียม Tl แทลเลียม
เลียมเลียม
เลียม 4ครับหมู่4 1 2 3 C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  คาร์บอน Si ซิลิคอน Te เจอเนียม Sn Sn ดีบุก Pb ตะกั่ว
กัวกัวกัว
ต่อไปหมู่3 4หมู่5ครับ1 2 3 N N N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส S อลู Sb Sb คือพวง Bi บิสมัทมันมัน ต่อไปครับ หมู่6 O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  ออกซิเจน S S กัมมัฏฐาน S ซีลีเนียม Te Te เทลลูเรียม TO โพโลเนียมเนียมเนียมจบที่นี่ครับต่อไปลูกหมู่7ครับ1 2 3 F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  ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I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  ไอโอดีน AT แอทาทีน T
T T T
ทีนโอเคหมู่สุดท้ายหมู่8ครับแก๊สเฉื่อยทุกคนจำได้ไหมเราเรียกว่าแก๊สมีตระกูลหรือแก๊สอะไรลูก แก๊สมีตระกูลหรือแก๊สเฉื่อย1 2 3 H E E ฮีเลียม
N E นี
ออน R อาร์กอน
A R กอน
K R K R คริปตอน E ซีนอน
I
ดอน <coughs> ทีนี้กลับมาตัวที่ใครยังจำไม่ได้อ่ะ เปิดไมค์พร้อมกันครับ1 2 3รอบเดียวรอบเดียวจบลูกแต่ขอให้พร้อมกันนะ มือไปที่ไมค์ลูกกดไมค์แล้วเปิดไมค์พร้อมกันขอเสียงดังฟังชัดครับ หนึ่งสองสาม Li Li
ลี
เทียม Na โซเดียมส่วน K โพแทสเซียม Rb Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม
เอฟอาร์แสงสยาม
หมู่ 2A ซึ่งเป็น metal อีกหมู่หนึ่งครับ Be Be เบริลเลียม
ปี
Mg แมกนีเซียม
ชี
Ca แคลเซียม Sr Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม หมู่ 3 ครับ Pb Pb โบรอน Al อลูมิเนียม
เนียม
แทลเลียม In In อินเดียม Tl แทลเลียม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 
แล้ว เรียน
หมู่ 4 ครับ 4 C 4 C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn Sn ดีบุก Pb ตากัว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 พร้อมกันหมู่ 5 ครับ one two three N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  ไนโตรเจน
เป็นเต็มเลย
ฟอสฟอรัส K สานู Sb Sb คือพวง Bi บิสมัทมัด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 
เป็นมามา มา
หมู่ 6ครับ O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  ออกซิเจน AS กำมะถัน Ne ซีเนียม E Te เทลูเรียม PO โพโลเนียม Ma ข้ามมาหมู่ 7ครับหนึ่งสองสาม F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  ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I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  ไอโอดีน AT แอทาตีนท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 ีนโอเค the last one หมู่ 8ครับ He He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr Kr
อาร์ทีอาร์คริปตันเอ
ดอน E ซีนอน Rn เรดอนโอเคนะครับ
ซีหลอ เรียน
แล้วก็อาจารย์ขอทวนนี้ให้แล้วก็เราจะไปอีกเพลงหนึ่งครับ เด็กๆบอกครูหน่อย metal มีคุณสมบัติยังไงครับ metal หนึ่งสองสามการนำไฟฟ้าเป็นไงลูก การนำไฟฟ้าและความร้อนนำได้ดีหรือไม่ดีนำได้ดี
ดี
จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงหรือต่ำสูง ยกเว้นใครนะที่เป็นโลหะจุดเดือดมันต่ำจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำคือปรอทใครจำได้สัญลักษณ์ปรอทสัญลักษณ์ของธาตุปรอทคือ
สูง ตลอด
H อะไรลูก H ใหญ่ G เล็ก ความเปราะโลหะเป็นไงลูก เปราะหรือเหนียว เหนียวครับแต่ไม่เปราะ
เหนียวครับ
เอาโลหะมาขัดเป็นลูกมันไหม มันวาว แต่ความหนาแน่นมีทั้งสูงและต่ำที่อาจารย์ไล่มาทั้งหมดนี้อันอื่นๆมันจะตรงกันข้ามนะครับ อันอื่นๆมันจะตรงกันข้ามนะครับอ่ะไปที่เพลงเลยลูกขอไล่สารประกอบอย่างรวดเร็วทุกคนอ่านครับ สารประกอบนี้ชื่อว่าอะไรเอาชื่อทั่วไปก่อน โซเดียมคลอไรด์ก็คือ
เกลือแกง
โซเดียมคลอไรด์เกลือแกง
เกลือ แกง อ่านพร้อมกันนะครับเร็วครับ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันตรายด้วย ขออ่านชื่อทางเคมีก่อน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือกรดอะไรขอโทษไม่ใช่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์กรดซัน
กรดซัลฟิวริก
เราเรียกว่า sulfuric acid กรดซัลฟิวริก หรือเราเรียกว่ากรด
กรดกำมะถัน
กำมะถันนะไปอย่างรวดเร็วครับน้ำหวานครับ
กรดกำมะถัน
อันนี้คืออะไร ทำให้เนื้อมีสี เราเรียกว่ากรดอะไรลูก
กรดไนตริก
กรดไนตริก
ไนตริก
HNO3 หรือดินอะไรลูก ดินประสิว
ประสิว
ต่อไปครับ ดูสูตรก่อนเฮ้ยอยู่ในกระเพาะเรามีลูกใครรู้ว่ากรดอะไรนี่ อยู่ในกระเพาะมนุษย์มีลูกกรดเกลือ
ผงไฮโดรคลอริก
หรือกรดไฮโดรคลอริกไปอย่างรวดเร็วครับ โอ้เวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวลูก มันคืออะไร กรดน้ำส้ม
กรดแอซิติก
พูดสูตรพร้อมกัน
CH3
CH3COOH นะครับ
O
เราเรียกชื่อทางเคมีว่ากรดแอซิติกนะครับ
กรดแอซิติก
ไปต่อครับ อันนี้คืออะไร ขอชื่อทางเคมีก่อน H2S ไฮโดรเจนซันอะไรลูก
ไฮโดรเจนซัลไฟด์
ไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่าหรือตดนั่นเองนะครับ
แก๊ส เน่า
ต่อไปครับ โอ้โห ให้สังเกตครูอภัยเคยสอนแล้วว่าถ้ามี CO3 เราจะเรียกว่าคาอะไรลูก
คาร์บอน
ไม่ใช่คาร์บอนคาร์บอนอ่านใหม่ CO3 คาอะไรลูก พวกหินปูนนะ
คาร์บอเนต
คาร์บอเนตมาอ่านสิ โซเดียมอะไร
โซเดียมคาร์บอเนต
โซเดียมคาร์บอเนตชื่อเล่นว่าอะไรลูกโซดาอะไร
โซดาแอช
โซดาแอด แอดออนแอดออนมาอีกแล้วมีคำว่าคาร์บอเนตไหมภูมิมีคำว่าคาร์บอเนตไหมสูตรนี้
มีครับ
ทำไมรู้ว่ามีบอกหน่อย CO อะไร
CO ให้สาม
CO ให้3นะครับ CO3 อ่านที่โซเดียมอะไรลูก โซเดียมไฮโดรเจนอะไรลูก
โซเดียมไฮโดรเจน
คาร์บอเนตบ้านเราเรียกว่าผงอะไร
คาร์บอเนต
ผงฟูนะครับ
ผงฟู
ไปต่อครับ โอ้ อันนี้โซดาไฟขอชื่อทางเคมีหน่อย โซดาไฟ NaOH เราเรียกว่า
โซเดี
โซเดียม
ยม
ไฮดรอกไซด์
ไฮดรอกไซด์
หรือโซดาไฟนะครับ
โซดาไฟ
โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะครับไปต่อนะ
เอาหมด
โอเค ไปที่เพลงเลย อันนี้อาจารย์ขอข้ามตื้อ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 ทุกคนจำได้เนาะว่าต้นอะไร ต้นอรูมีราย ต้นอะไรไม่รู้ เพลงไซโนแบคทีเรียครับ รอบเดียวรอบเดียวลูก ช่วยกันช่วยกันหนึ่งสองสาม Nostoc Oscillatoria Anabaena Spirulina Nostoc Oscillatoria Anabaena Spirulina นั่นคือไซยาโนแบคทีเรีย นั่นคือไซยาโนแบคทีเรีย
เอ
จำไว้นะเฮียไม่มี nuclear membrane พร้อมกันจำไว้นะ
โอ เนาที
เฮียไม่มีนิวเคลียร์
ไม่มีนิวเคลียร์
membrane
เบส
ถ้าไม่มี nuclear membrane เราเรียกเซลล์พวกนี้ว่าโปรในลูกวงเล็บตรงนี้หน่อยโปรเลยนะ โปร ตอนป.4 อาจารย์ให้ดูบ่อยมากเลยโปรคาริอะไรลูกโปรคาริ โอตเซลล์จำไว้เด้อโปรคาริโอตเซลล์ต่อไปออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มลูกหนึ่งสองสามออร์แกเนล
ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มฉันเอง
ฉันเอง
จำไม่ได้ ถามครูอภัยครูก็บอกว่ามี
มี
RCC นั่นแหละจ้าคนดี
ไปครูก็บอกว่ามี RCC ไงนะจ้าคนดี
คนดี
ไรโบโซมเซนทริโอล
เซนทริโอ
สเกเลตอนลอนจอนออร์แกเนล นะครับ ต่อไปครับ MC เพลงถัดไปเยื่อหุ้มสองชั้น หนึ่งสองสามไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์นิวเคลียส
นิวเคลียส
ไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์
โรพลาสต์นิวเคลียส
I ไม่
I ไม่ซีเรียส I ไม่เครียด I จำไม่ได้
They have I จำได้ They have เยื่อหุ้มสองชั้น They have เยื่อหุ้ม
เยื่อหุ้มสองชั้น
กับหน้า
สอง
แล้วก็จำเอาไว้ อย่ามาเรียนแบบครูอย่ามาเรียนจำไม่ได้อ่ะ พืชกับสัตว์ต่างกันยังไง MC ดากอน ใจดี น้ำหวาน อัญชัน อัญชลี วันทาพิวาทเหมือนกันไงลูก
เซลล์พืชไม่มีเซนทริโอ
เออร้องเพลงตอบเลยนะต้องสอบถาม
Yes, sir.
How are different between animal cell and plant cell บอก teacher ไปสิ
I don't know. I don't know.
ไม่หนู don't know ไม่ได้นะดากอน เดี๋ยวดากอนจะมาเฉลยอ่ะปันปันช่วยหน่อย ฉันมีแต่เธอไม่มีพร้อมกันครับ ลุกขึ้นมาเต้นนะลูกขอบคุณค่ะเต้นแบบใหม่พัชรีโอเค ใครรู้จักการขอบคุณแบบใหม่พัชรีครับ เต้นนะลูกอีกนะ โอเคนะ ขอเพลงนี้ก่อนหนึ่งสองสาม เซลล์
เซลล์สัตว์มีเซนทริโอมีไลโซโซมขณะที่พืชไม่มี
เซลล์สัตว์มีเซนทริโอลมีไลโซโซมขณะที่พืชไม่มี
ไม่มี
เซลล์พืชไม่ยอม เซลล์พืชไม่ยอมเลยนะ
บอก
บอกว่า
บอกว่า
มี
ฉันมีคลอโรพลาส
มีผนังเซลล์เพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ฉัน
ฉัน
ฉันมีแต่เธอไม่มี ฉันมีแต่เธอไม่มีเอาล่ะทีนี้ไม่ต้องมาอวดโอ้
กัน
ยินดีต้อนรับมารีนะครับครูไปร้องเพลงรอมารีนะครับโอเคนักเรียนเรียนสดมาแล้วนะครับครูไปย้ายมาห้องนี้เพื่อเสียงมันจะไม่ได้กล้องลูกข้างล่างมันกล้องมากอ่ะ วิตามินครับ จบนะ MC <laughs> MC เหมือนนอนเรียนดีจังเลยอ่ะโอเคหนึ่งสองสามวิตามินเรานี้เอ๋ยไม่ลึกเลยจะมีคุณค่าเจ้าอยู่สายตา B1 ป้องกันเหน็บชาถ้าเป็นหวัดมาเจ้าสีนั่นไง
นั่นไงถ้าเลือดไม่ยอมหยุดไหลเจ้าเคเร็วไวรีบรับประทาน
กระดูกเสื่อมพัน
พันขาดอีจะเป็นมันจงรับประทานพืชผักด้วยไว้บรมวิ
วิตามินอะไรกินในปริมาณมากไม่ได้ลูก เพราะร่างกายกำจัดออกได้ยาก วิตามินที่ละลายในอะไรลูก MC QQ
วิตามินที่ละลายในไขมัน
มานา ภูมิ ชินวา อัญชัน มารีวิตามินอะไรลูกเรากินไม่ได้เหมือนวิตามินซีน่ะ เพราะว่ามันกำจัดออกยากมันออกมากับฉี่ไม่ได้วิตามินอะไรลูก เขียนเลยลูกนั่นคือวิตามินที่ละลายในไข มันมีอะไรลูกอเด็ก
ไขมัน
A D E K วิตามินพวกนี้ทานเยอะไม่ได้นะลูกเพราะถ้ากินมากมันสะสมในร่างกายถูกไหมแต่วิตามินซีทำไมเรากินเยอะได้ลูก เพราะมันละลายในน้ำถ้าส่วนเกินก็ถูกขับออกมากับ น้ำปัสสาวะนะครับถ้ามีส่วนเกินก็จะถูกขับมา ออกมาทางน้ำปัสสาวะนะครับโอเคนะครับ จำได้นะลูกเนาะ ครูจะขอเพลงเดียว เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียว A D E K อเด็กอเด็ก A D E K ละลายในไขมันนะครับอันนี้เราต้องทานในปริมาณเนี่ยทุกคนจำได้ไหมเราเรียนมานานแล้วตอนป .4 ทุกคนจำสารละลายได้ไหมครูอภัยจะพาจัดกลุ่มสารละลายถ้าสมมติว่าครูอภัยไปซื้อน้ำปลาร้ามาแล้วเอาเซลล์ของปันปันไปแช่ปรากฏว่าเซลล์ของปันปันแตกแสดงว่าน้ำปลาร้าครูจัดอยู่ในประเภทใดนักเรียนลองอ้าปากมาพูดคำว่าไฮโปสิ ใครไม่พูดคิดแตก1 2 3ไฮโป อุ้ยปากใหญ่ไหม ปันปันลองพูดให้หน่อยไฮโปเอาดูปากให้ปันปันนะครับ1 2 3ไฮ โป อู้ปากใหญ่มากนะสระโอใหญ่ๆนะ
โอ้
ใหญ่กว่าอะไรใหญ่กว่าอันท่าหมาอีกลูกลองพูดสิ
อืม
อ่านไม่ใช่อันท่า ไฮ โป เขียนครับ ถ้าไฮโปจะเกิดอะไรขึ้นลูกเขียนตรงนี้ครับ หมายความว่าอาจารย์จัดสารละลายเป็นสามประเภทลูกไฮโปนี่ถ้าเป็นเซลล์สัตว์มันจะเต่งเอาไปแช่นะจะทำให้เซลล์เต่งแล้วอะไรลูกถ้าเป็นสัตว์ เต่งแล้วแตกจำไหมนะใครไม่แตกปันปันครับใครไม่แตกเต่งเฉยๆใครไม่แตกภูมิเซลล์อะไรเต่งแต่ไม่แตก ภูมิครับช่วย teacher หน่อย ดากอนเซลล์อะไรเต่งแต่ไม่แตกมานะครูเอาเซลล์อะไรไปแช่ในสารละลายประเภทไฮโปมันเต่งเฉยๆแต่ไม่แตก
เซลล์วอล
เซลล์อะไรไม่แตกลูกเต่งเฉยๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก
เซลล์วอลหรือเปล่าครับ
ภูมิไม่เปิดไมค์หรือเปล่าครูไม่ได้ยิน
ผมเปิดแล้วนะครับ
เราเรียกว่าอะไรนะลูก
ผมเปิดแล้วนะครับ
plant cell เซลล์พืชเซลล์พืชเพราะเซลล์พืชมีอะไรถึงเต่งไม่แตก ผนังเซลล์ใช่ไหมครับโอเค กระบวนการที่เซลล์เต่งแล้วแตกลูกจำไว้
ครูเคยได้ยินผมไหมครับ
นักเรียนเคยได้ยินข่าวไหมเวลาคนไปก่อม็อบอะไรสักอย่างก็ชอบตีกันใช่ไหมแล้วหัวแตกใช่ไหมครับเราก็จำคำนี้ลูกพาสอะไร
ครูเคยได้ยินไหมครับ
พาสม็อบ ไทยสี่
อาจารย์ หันหน้าไปทาง
แต่อาจารย์จะเอาคำว่าสี่ออกมาเขียนไว้เนื่องจากมันไม่คล้องจองก็เลยเก็บออกจริงๆเราต้องรู้ชื่อเต็มมัน
ครูเคยได้ยินไหมครับ
<coughs> อ่านพร้อมกันขอถามทุกคนว่าถ้าอาจารย์เอาเซลล์เม็ดเลือดแดงไปแช่ในสารละลายชนิดหนึ่งมันทำให้เซลล์เต่งแล้วแตกเราจะเรียกสารละลายนั้นว่าเป็นไฮอะไรครับ
ครูอภัยครับได้ยินไหมครับ
ขอชื่อเต็มนะ ไฮอะไรลูก
ครูเคยได้ยินไหมครับ
hypotonic แล้วก็ใส่คำว่าสารละลายคือโซอะไรลูก solution เราจะเรียกว่า อันนี้สารหมายเลขหนึ่ง hypotonic solution นะครับ กระบวนการที่ทำให้เซลล์เต่งแล้วแตกเราจะเรียกว่า plasmoptysis คำที่สอง hyper ขีดเส้นใต้ให้หน่อย hyper แปลว่าอะไร hyper แปลว่าเหี่ยวลูกปันปันจำได้ไหม
ครับได้ยินผมไหม
เหี่ยวเหี่ยวเหมือนอะไร
ครูครับ
เหี่ยวเหมือนอะไรลูก เวลาเซลล์เหี่ยว
ครู ครับได้ยินผมไหมครับ
ใครเคยไปเล่นน้ำนานๆไหมมือเหี่ยว ผิวหนังเหี่ยวหมดเลย เคยไปเล่นน้ำนานๆไหมลูกทุกอย่างเหี่ยวหมดเลยนะครับ แม้กระทั่ง เซลล์อะไรเหี่ยวด้วยลูก
เขียนแม่ครู
เซลล์ผิวหนังนะครับคิดอะไร เซลล์ผิวหนังก็เหี่ยวเหี่ยวหมดเลยนะครับ เล่นนานๆนะครับ ไม่เชื่ออ่ะครูจะมีนิทานเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าเซี่ยงเมียงคำว่าเซียงเมียงเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงนะครับ วันหนึ่งเซียงเมียงได้ท้าทายว่า ให้เซียงเมียงเนี่ย ใครจะไปถึงเส้นชัยมากกว่ากันครูให้เซียงเมียงเนี่ยเข็น
ใช่ครับ
แบกผักกาดเขาจะเก็บผักกาดจากภูเขาแล้วเขาปลูกบนเขาใช่ไหมครับ สมมุติว่าภูมิกับปันปันกับดราก้อนจะไปแข่งขันกับเซียงเมียงระหว่างเดินทางภูมิก็แบกผักกาดปันปันดราก้อนก็แบกผักกาดใส่หลังนี่เดินไปกว่าจะถึงเป้าหมายหนักมาก แต่เซียงเมียงเขาฉลาดครับ เซียงเมียงนี่ในขณะที่แบกผักไปเขาลงไปน้ำทะเล เอ้าทำไมเขาเอาผักนี้ลงน้ำทะเลลูกภูมิบอกครูสิเขาลงไปน้ำทะเลทำไมอ่ะลูก
ครูอภัยได้ยินไหมครับ
เพราะว่าน้ำทะเลมันมีอะไรบ้างลูก มีเกลือมาก แต่อะไรน้อยลูก น้ำน้อยใช่ไหม ในทะเลมีเกลือมาก แต่ในผักเนี่ยเซลล์ผักมันมีน้ำมากกว่าในทะเล น้ำในเซลล์ผัก พอลงไปในน้ำทะเลน้ำในเซลล์ผักก็เลยออสโมซิสออกมา ผักเหี่ยวไหม เหี่ยวแล้วออกเร็วด้วยลูกแล้วเบา สุดท้ายเซียงเมียงก็ไปถึงเส้นชัยอย่างชนะ เพราะว่าเขาแอบลงน้ำเกลือทำให้ผักนั้นเหี่ยว ไม่เชื่อครูลองไปดู ให้นักเรียนเอาผักเนี่ยแช่น้ำเกลือ กลับไปบ้านนะ กับผักอันหนึงแช่น้ำเปล่า ผักอันไหนจะเหี่ยวเร็วที่สุดลูกน้ำเกลือนะครับเพราะน้ำเกลือมันมีเกลือมาก มันจะทำให้เซลล์เหี่ยวเร็ว โอเคนะครับร้องพร้อมกันครับ เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงใหม่สำหรับเทอมนี้นะครับหนึ่งสองสาม hypo ต้องเต่ง hypo ต้องเต่ง พาสมอไท hyper แฟบ พาสโมไลไอโซเซลปกติ นอกเข้าในจึงปกติ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง hypo ต้องเต่ง hypo ต้องเต่งพาสโมไท hyper แฟบพาสโมไลไอโซเซล
ครูครับได้ยินไหมครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ ขอเปิดไมค์ขอเสียงพร้อมกันลูกขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยหนึ่งสองสาม
โอ้
MC อย่าเพิ่งหลับนะหนึ่งสองสาม ไฮโปต้องเต็งไฮโปต้องเต็งพาร์ทม็อกพลาสมอไท ไฮเปอร์แฟบแฟบแปลว่าเหี่ยวพลาสโมไลไอโซเซลปกตินอกเท่าในจึงปกติไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงอาจารย์ไปขอเขียนตัวนี้ก่อนMC ครับไอโซมาจากคำว่าอะไร ไอโซโทเลยลูก โทรหาเนเดอร์ไม่ใช่
อืม
isotonic solution รู้ไหมคุณถามหน่อยน้ำเกลือที่เข้าให้กับคนไข้ที่โรงพยาบาลเป็นสารละลายประเภทใดในสามอันนี้ลูก
ตัวภัยได้ยินไหมครับ
อันนี้หมายเลขสอง
ไม่ใช่น้
หมายเลขสามตอบผู้ให้หน่อย สารละลายน้ำเกลือที่เข้าให้กับคนไข้ที่โรงพยาบาล สารที่เข้าให้สำหรับ คนไข้ที่โรงพยาบาล เป็นสารละลายประเภทใด สารที่เข้าให้กับคนไข้ที่โรงพยาบาลเป็นสารละลายประเภทใดลูก
ำหายตัว
อ้าวหาย
เอ้า
หายตัว
ครัวไปหายตัว
หายตั
เหรอ
ว
เฉย
เด็กๆได้ยินครูไหม MC ได้ยินครูไหมลูก
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินภูมิ
มีบางคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงครูอภัย
ครูภัยได้ยินเสียงผมไหมครับ
นักเรียนได้ยินเสียงครูไหม เดี๋ยวนะ
ใครไม่ได้ยินเสียงภูมิเลยค่ะภูมิเรียกเป็น10 รอบแล้ว
ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็เปิดไมค์อยู่นะลูก
ภูมิไม่ถูก
โอ้
กลัวแพ้ได้ยินเสียง
ชินบาได้ยินไหม
ครู
ครูขาครูได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ผมไหม
เสียงภูมิไหมคะ
ครูภัยไม่ได้ยินอ่ะผมตอบไปด้วยนะ
ผมไม่น่าจะได้ยินเนี่ย
ครู ได้ยินผมไหม
ขออนุญาตนะครับ
อ้าว
เด็กๆได้ยินเสียงครูไหมลูก
ได้ยินครู
ทุกคนได้ยินหมด
<laughs> ทุกคนได้ยินหมด
ยินเด็กไหมไม่ได้
เดี๋ยวขอ stop โอเคนะครับ เราจะมาเรียนกันในเล่มนี้นะครับ สอนลูกให้เป็นเซียนวิทยาศาสตร์ป .6 มาดูเรื่องที่เราจะเรียนในเทอมนี้นะครับในสารบัญเห็นไหมลูก บทที่หนึ่งเลย ร่างกายของมนุษย์เป็นชีวะหมดเลย ร่างกายของมนุษย์ก็คือหน่วยที่หนึ่งคือระบบต่างๆของร่างกายมนุษย์นะครับมีระบบอะไรบ้างลูกลองไล่ไปทีระบบระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ ระบบ ขับถ่ายของเสีย ความสัมพันธ์ของระบบต่างๆในร่างกาย และบทสุดท้ายเราเรียกว่าของหน่วยที่1นะการเจริญเติบโตของร่างกายนี่คือสิ่งที่ เราต้องเรียนในเทอมนี้นะครับบทที่2เห็นไหมมีแต่ชีวะใช่ไหมครับมีแต่วิทยาศาสตร์ที่เป็น part ชีวะ part ที่2ก็จะเป็นหน่วยที่2บทที่2นะอาหารและสารอาหาร บทที่3เป็นระบบนิเวศซึ่งเราเรียนป .5 มาแล้วนิดนึงใช่ไหมครับ ในเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมอาจารย์อภัยบอกเลยนะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันใช่ระบบนิเวศจริงไหมนี่ใช่ไหมลูกห่วงโซ่อาหารเป๊ะๆเลย ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่รวมกันมีความสัมพันธ์กันยังไงตีกันไหมอะไรอย่างนี้ลูกการปรับตัวของสัตว์ป่าสงวนไปดูให้หมดเลยนะ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ ทีนี้3บทสุดท้ายของป .6 อันนี้มันทั้ง2เทอมนะ มันจะมีเคมีด้วยลูกเคมีอยู่ที่บทที่4ใครมีหนังสือเขียนไว้หน่อยสารในชีวิตปัจจุบันนี้มันอยู่ใน part เคมี สารรอบตัวการเปลี่ยนแปลงของสาร การละลายและการเกิดสารใหม่นะครับ สารที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ แบบฝึกหัดทบทวนนะครับอาจารย์จะพยายามเทอมนี้ก็คือสอนชีวะให้มันหมดเด็กมาดูนะ3บทนี้ลูก3บทนะครับ
โอ้
ร่างกายของมนุษย์อาหารและสารอาหารนะครับ อันดับแรกนักเรียนไปดูหนังสือก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะขอลงไปหนังสือให้แค่นิดหนึ่งนะครับบทที่
พูดเยอะ พูดเยอะเลย
1 ร่างกายของมนุษย์นะครับ
ได้แล้ว
ครูจะให้เวลา4นาทีนะครับทุกคนเปิดไปหน้า2หน้านี้นะเดี๋ยวครูแปลหนังสือเพื่อนก่อนให้ทุกคนเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษในระบบทางเดินอาหารของคน คำศัพท์เหล่านี้นะเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปนะครับให้ครบนะลูกนะ4นาทีนะครับเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษลงไปนะ
แล้ว
โอเคนะครับ
Baby.
เขียนพยายามให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ให้ได้ทุกคำศัพท์นะครับอยู่ในหน้า2แล้วลูกนะ
ไม่
อันนี้ที่อาจารย์เพิ่มขึ้นมา <coughs> เด็กๆครับขึ้นหัวข้อที่ไม่มีในหนังสือเรียนเราคืออวัยวะสร้างน้ำย่อยลูก เรามาดูสารอาหารที่ต้องย่อยนะอาหารที่ให้พลังงานก็จะมี1คาร์โบไฮเดรต สิ่งที่นักเรียนจากป .6 จะต้องรู้คือ คาร์โบไฮเดรตมันเอาน้ำย่อยมาจากที่ไหนบ้างลูก โอเคนะ <coughs> และที่สองโปรตีนใครยังไม่จด อาจารย์ให้เวลาจดนะเป็นหัวข้อสุดท้าย โปรตีนเนี่ย มันสร้างน้ำย่อยได้มาจากอวัยวะไหนบ้างลูกมีชื่อด้วยนะครับ และอันที่สาม
ครับ
ลิปิด ไขมันนะครับ เราอาจจะเรียกว่าไลพิด
ครูครับ หัวข้ออะไรนะครับ
หรือไขมัน มันเอาน้ำย่อยมาจากไหนนะครับ สร้างมาจากไหนบ้างที่มาย่อยมันนะครับ